ฝนตกจักจัก มือซ้ายหิ้วปลา มือขวาถือผัก พอถึงที่พักวางผักวางปลา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยฝนจ๋าแรกนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วลุกขึ้นยืนเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ค่ะ มีเด็กๆคนไหนรู้บ้างไหมคะ ว่าฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ มีใครรู้บ้างไหมคะ ถ้ายังไม่มีใครรู้ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ค่ะ วัฏจักรการเกิดฝน ค่ะ เด็กๆเห็นดวงอาทิตย์ไหมคะ เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงความร้อนลงสู่แม่น้ำนะคะ แล้วก็จะเกิดไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะเด็กๆ แล้วก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆค่ะ เมื่อรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆหนักๆขึ้นหนักๆขึ้น ก็จะกลายเป็นเม็ดฝน แล้วฝนก็จะตกลงมาสู่พื้นดินนั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะกลายเป็นน้ำ และน้ำก็จะกลายเป็นไอน้ำจนเป็นวัฏจักรฝนแบบนี้ล่ะค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เมื่อฝนตก กันฝน ร่ม รองเท้าบูท ค่ะ สัตว์ในฤดูฝนนะคะ ก็จะมีงู แมงป่อง ตะขาบ หนู แล้วก็ยุงค่ะ โรคที่จะมาในฤดูฝนนะคะ ก็จะมีโรคหวัด โรคฉี่หนู โรคมือเท้าปากเป็นต้นค่ะ สำหรับหน่วยฝนในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆท่องจำดูอาฝนตกค่ะ ท่องกันได้หรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้มาท่องจำตามคุณครูเลยค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมะซัยยิบัน นาฟิอัน อีกครั้งนะคะ ดูอาฝนตก บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมะซัยยิบัน นาฟิอัน อามีน ค่ะ เด็กๆคนไหนที่ท่องจำดูอาฝนตกกันได้แล้วนะคะ ให้ส่งคลิปมาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ให้เด็กๆระบายสีก้อนเมฆและเม็ดฝน พร้อมกับเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าเรน และภาษาไทยคำว่าฝน เขียนให้สวยๆนะคะ
กิจกรรมเกมการศึกษา เกมภาพตัดต่อเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามีวิธีการเล่นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เกมภาพตัดต่อหรือที่เด็กๆรู้จักก็คือเกมจิ๊กซอว์นั่นเองค่ะ วิธีการเล่นนะคะ คุณครูจะมีภาพให้ แล้วจะให้เด็กๆดูนะคะว่าชิ้นส่วนไหนที่หายไปค่ะ เกมการศึกษานี้นะคะก็จะช่วยให้เด็กๆฝึกการสังเกต และฝึกกระบวนการคิดค่ะ ซึ่งภาพตัดต่อที่นำมาทำเป็นเกมการศึกษาในครั้งนี้นะคะ คุณครูก็จะใช้ภาพอุปกรณ์ในการกันฝนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ภาพแรกกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ภาพแรกกันเลยนะคะ เป็นหมวกกันฝนนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ชิ้นส่วนที่หายไป ชิ้นส่วนใดนะที่หายไป มีสามตัวเลือกให้เด็กๆเลือกนะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม เด็กๆสังเกตและเลือกเลยนะคะ ว่าเด็กๆจะเลือกตอบชิ้นไหนนะคะ เด็กๆคงมีคำตอบในใจกันแล้วทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยนะคะ ว่าเราตอบถูกกันไหมเอ่ย คำตอบก็คือ ภาพเลขหนึ่งค่ะ ภาพต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพร่มนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าชิ้นส่วนที่หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ ที่จะทำให้ภาพนี้เป็นภาพที่สมบูรณ์นะคะ เด็กๆเลือกคำตอบได้แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะว่าคำตอบที่เด็กๆเลือกจะถูกต้องหรือเปล่า คำตอบก็คือ หมายเลขหนึ่งค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพเสื้อกันฝนนะคะ เด็กๆลองสังเกตในภาพนะคะ เอ๊ะ ภาพชิ้นไหนนะที่หายไป ชิ้นส่วนไหนดีคะที่จะทำให้ภาพภาพนี้เป็นภาพที่สมบูรณ์ ระหว่าง ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง และภาพที่สาม ชิ้นไหนดีคะ เด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังเฉลยพร้อมกันนะคะ คำตอบก็คือ ชิ้นที่สองค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะก็คือภาพรองเท้าบูทนะคะ เอ ภาพรองเท้าบูทหายไปหนึ่งชิ้นส่วน ชิ้นไหนกันนะที่จะทำให้ภาพนี้เป็นภาพที่สมบูรณ์ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม มีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ ชิ้นที่สาม ถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะก็คือภาพเด็กผู้หญิงนะคะ ยืนกลางร่มอยู่นะคะ ชิ้นส่วนไหนกันคะเด็กๆที่จะทำให้ภาพนี้เป็นภาพที่สมบูรณ์ เด็กๆคงมีคำตอบไว้ในใจกันแล้วใช่ไหมคะ ชิ้นส่วนที่หนึ่ง ชิ้นส่วนที่สอง หรือชิ้นส่วนที่สามกันดีคะ เรามาฟังเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ ชิ้นส่วนที่สอง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ เป็นภาพเด็กผู้ชายนะคะ กางร่มค่ะ เด็กๆคิดว่าชิ้นส่วนใดที่หายไป ชิ้นที่หนึ่ง หรือชิ้นที่สอง หรือชิ้นที่สามกันดีคะเด็กๆ เด็กๆคงมีคำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเรามาฟังเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ ชิ้นที่สอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ เกมของคุณครู
ค่ะในช่วงฝนแบบนี้เด็กๆจะต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ห้ามเล่นฝนเด็ดขาด เดี๋ยวจะไม่สบาย และระวังตัวเองจากสัตว์มีพิษต่างๆในช่วงฤดูฝนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ